สวัสดีครับ วันนี้ AIS นะครับครบรอบ 30 ปีของการให้บริการในประเทศไทยนะครับเราให้บริการมาครบ 30 ปีแล้ว ตลอดระยะ 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่พวกเราทราบนะครับเราได้ลงทุน network ต่างๆเนี่ยเพื่อบริการคนไทยเนี่ยกว่า 1 ล้านล้านบาทนะครับทำให้คนไทยสามารถมีระบบการติดต่อสื่อสาร สามารถการใช้เรื่อง communication ใช้โทรศัพท์ต่างๆนะได้อย่างมีประสิทธิภาพและในราคาถูกในประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดๆในโลกเลยนะครับวันนี้นะฮะนอกจาก 30 ปีที่ผ่านมาที่เราได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศไทยเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับที่จะเปลี่ยนตัวเองจากการให้บริการทางด้าน mobile หรือมือถือนะครับไปสู่ผู้ให้บริการทางด้าน Digital Life Service Provider คือทุกๆของการใช้ชีวิตกับโลกดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานนะเราจะนำสิ่งต่างๆที่เรียกว่า digital platform เนี่ยมาให้กับคนไทยให้ได้นะครับอย่างวันนี้เองเราเองได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียกว่า Commercial Launch สำหรับ Consumer Product หรือลูกค้ารายบุคคลทั่วไป เรียกว่า S5G นะครับ Consumer Launching นะครับเราได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ซึ่งในยุค 4G เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดี เช่นเรื่องของเกม AR VR นะครับเช่นเรื่องของ online shopping store นะฮะต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับในอนาคตต่อไปเนี่ยขอให้พี่น้องคนไทยลูกค้าของ AIS ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจว่านะครับไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีใดๆในโลกนี้ที่ดีที่เกิดขึ้นนะฮะ AIS จะนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาให้กับคนไทยได้ใช้กันนะครับเพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถอยู่ในโลกของดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างมีความสะดวกสบายและมี ลดค่าใช้จ่ายในการทำงานทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจครับหลังจากที่เราเกิด Commercial Launch ของ A5G นะครับเราคงต้องรออยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ1เนี่ย network เราเนี่ยพร้อมแล้วแต่ลูกค้าจะต้องรอเรื่องอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์วันนี้มือถือ 5G ก็เริ่มมีเข้ามาหลากหลายนะครับในอีกปี 2 ปีข้างหน้านะเมื่อมือถือถูกลงนะครับมือถือ 5G ถูกลงเนี่ยความเป็น mass scale ก็จะเกิดขึ้นได้มากนะครับและอันที่ 2 นอกจากตัวมือถือแล้วนะครับ Ecosystem อื่นๆในวงการต่างๆเช่น 5G เนี่ยจะไปช่วยพัฒนาในเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็ต้องรอให้อุตสาหกรรมนั้นนะ adapt ตรงนี้เข้าไปเรายกตัวอย่างเช่นเรื่องของ ทางการแพทย์นะครับเราพูดถึงเรื่องการผ่าตัดผ่านทางไกลนอกจากที่เราจะมีโครงข่ายที่แข็งแรงและในวงการแพทย์เนี่ยก็ต้องพัฒนาเครื่องมือผ่าตัดทางไกลผ่าน 5G ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอทั้งสองส่วนนี้แต่สิ่งที่เราจะคาดเดาและเห็นได้ชัดเลยนะครับภายใน 2-5 ปีเนี่ยมันจะถูกพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่เราเคยพูดกันมาซึ่งไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับเช่นการเรียนโดยมีระบบต่างๆเป็น AR VR เสมือนจริงการผ่าตัดทางไกลหรือแม้กระทั่งรถยนต์ไร้คนขับที่ขับโดยไม่มีคนและไม่ชนนะฮะโครงข่าย 5G เนี่ยจะเป็น เรียกว่า Infrastructure พื้นฐานแต่เมื่อ Ecosystem ครบนะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงที่เราลงทุน 5G ในโครงข่ายครบ 77 จังหวัดนะครับต้องเรียนโดยตรงเลยว่าเราลงทุนครบ 77 จังหวัดแต่ไม่ได้ครอบคลุมในเชิง coverage ทั้งจังหวัดนะครับเราจะครอบคลุมในจำนวนของคนที่ใช้ Data เยอะๆพูดง่ายๆยังอยู่ในเมืองของแต่ละจังหวัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นที่ผมต้องบอกว่ารออีก 2 ปีถึง 5 ปีตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเริ่มขยายโครงข่ายของ 5G เมื่อมีการใช้งานเพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าถ้าเราลงไปวันนี้แบบครอบคลุม 98 99% เหมือนกับ 4G เนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้มี device 5G เกิดขึ้นงั้นการขยายโครงข่ายของเราต่อไปเนี่ยนะฮะนอกจากครบ 77 จังหวัดแล้วก็ต้องเพิ่ม coverage ให้ครอบคลุมมากขึ้นตามที่ความต้องการของผู้ใช้บริการมากขึ้นในแต่ละจุดนะครับ เอไอเอส เองทุกๆ ปีนะครับเราจะลงทุนด้วยสเกลประมาณ 20,000 ถึง 40,000 ล้านบาทในการลงทุนเรื่อง network และระบบ Digital Service ต่างๆ ทั้งหลายทั้งสิ้นนะครับการที่ผมบอกว่าเราจะผันตัวเองจาก Mobile Operator ไปสู่ Digital Life Service Provider รวมถึง Digital Life Service ของ Provider ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ Connect ระหว่างคนกับคนเท่านั้นเอง เพราะในอนาคตของโลกเนี่ยนะครับเรื่องของ Digital Service เนี่ยจะเชื่อมต่อกับสิ่งของต่างๆ มากมาย เราคงได้ยินคำว่า Internet of the Things เราคงได้ยินการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ต่างๆอะไรนี้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่านับจากวันนี้ต่อไปเราจะไม่ได้แค่ Connect ระหว่างคนกับคนแล้วนะครับ การ Connection การติดต่อสื่อสารเนี่ยจะไปกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพื่อจะ utilize เรื่องของ Digital Service ให้เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของคนมากที่สุดครับ เราเองพูดอยู่ตลอดเวลาว่า AIS เองเนี่ยไม่ได้นะครับทำธุรกิจอย่างเดียวในเชิง economic เนี่ยผมเชื่อว่าเรามีความแข็งแรงนะครับแต่เรายังคำนึงถึง สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย จะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโครงการดีๆ อย่างเรื่องสังคมเนี่ยนะครับก็จะมีโครงการอย่างสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งเกิดขึ้นแม้กระทั่งในยุคอนาล็อกที่เกิดขึ้นนะครับเรามีโครงการอย่าง S Digital for Thai เพื่อจะทำให้คนในสังคมเนี่ยสามารถ adapt กับโลกดิจิทัลได้ มีโครงการ Cyber Wellness ต่างๆ เกิดขึ้นมา เพื่อจะทำให้การเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ดิจิทัลเนี่ยเหมาะสม เราเป็นคนพูดถึงเรื่อง DQ หรือความอัจฉริยะทางดิจิทัลเป็นคนแรก ๆ ในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรามีโครงการ e-waste และทุกวันนี้ก็ยังดำเนินต่อไป และมีหลาย partner เข้ามาร่วมมือกับเราอย่างมากมายนะครับ ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะทำให้เกิดความยั่งยืนในการทำธุรกิจในทุกแกนของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับ